สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านทุกท่านนะคะ Isuzu D-Max นะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ คันนี้ไม่อืดแน่นอนได้ ใครๆก็ตามหาเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เอาไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ safe safe ได้ปีใหม่แน่นอน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กระจังหน้าเขาก็ basic อยู่แล้วนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ไฟข้างหน้าไฟเดิมนะคะ ล้อแม็กพวกนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้น คันนี้สามารถที่จะเอาไปก็ใช้ได้เลยยางขอบ สิบห้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟข้างนะคะอ่ากระจกก็จะเป็นสีดำของเขา basic มือจับก็จะเป็นขอบสีดำยางทุกอย่างนะคะ ยังใช้งานได้ดีนะคะ ไม่มีอ่ารอยขีดข่วนหรือว่า ผุอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ตู้แจ้งเลยว่าตู้ตัวนี้คุณได้ไปยังไงก็คุ้ม บางทีลูกค้าเขาจะซื้อทั้งทีเนี่ย บางทีไปเจอตู้ข้างหลังจะเป็นสแตนเลสโดนซุ้มล้อ อันนี้เวลาขนของเนี่ยข้างในจะเป็นพื้นเรียบ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะคะ ไฟทุกอย่างเนี่ยชัดเจนหมด ข้างบนก็จะมีไฟ ข้างล่างก็จะมีไฟ ถ้าไม่มีพวกนี้ตำรวจจับนะคะ ต้องแจ้งก่อน ส่วนด้านหลังสิ่งที่จะได้จากคันนี้หนึ่งนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีใหม่ด้วย ได้เครื่องเอาไปเลยเครื่อง สองพันห้าร้อย สำหรับ All New ตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้ด้านหลังนะคะ จะเป็นโครเมียมน้อยมากที่จะเป็นตัวโครเมียมอะไรพวกนี้นะคะ พวกนี้เป็นเหล็ก เวลาราคาทำเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแพงจะบวกขึ้นไปอีกนะคะ ที่สำคัญเวลาคุณจะส่งของบางทีเอ๊ะค้างไว้ไม่อยากยกลงนี่เลยจ้ะ เห็นไหมอันนี้ได้เลยคุณสามารถที่จะล็อกได้นะคะ อันนี้สามารถที่จะล็อกได้เลย คันนี้นะคะ ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราคิดจากฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆเองนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปหารถที่ไหนให้เหนื่อย เพราะกฤษฎากู๊ดคาร์แจ้งเลยว่ารถของเขานี่เนียบจริงๆนะคะ คุณลูกค้าบางทีอยู่ไกลนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องวิ่งมา เดี๋ยวมะเหมี่ยวเนี่ยจะขับรถไปให้คุณลูกค้าดูที่บ้าน ไปพร้อมเจ้าหน้าที่ธนาคารเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านกฤษฎากู๊ดคาร์คืนเงินให้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน อ่ะ เปิดง่ายเห็นไหมคะ แค่กดตัวนี้ลงก็สามารถที่เปิดได้แล้วดึง นี่ สังเกตได้ส่วนมากตู้ค่ะ พวกนี้จะเป็นอ่าสีขาวหมดเลยนะคะ เวลาคุณบางทีของเนี่ยยกไปกระแทกทำให้เป็นลงเป็นรูอะไรได้เป็นรอยขูดอะไรพวกนี้เยอะแยะ แต่อันนี้นะคะกันรอยนะคะทำมาอย่างดีเลยนะคะสำหรับตัวนี้อ่าเห็นไหมคะ อันนี้คุณสามารถเอาไปปุ๊บใช้ได้เลยนะคะ เอาไปปุ๊บใช้ได้เลย ไม่ต้องไปบิ้วต่อหรือว่าต้องไปซ่อมนู่นซ่อมนี่ต่อแล้วที่สำคัญจ้ะตู้ไม่รั่วแน่นอนนะคะ เพราะก่อนเอาเข้ามากฤษฎากู๊ดคาร์เขาก็จะมีการเช็คตู้ เช็คตู้ยังไงเขาจะฉีดน้ำต่อตลอด เพราะว่าเวลาเอาเข้ามาถ้าตู้นี่น้ำเข้าก็มีปัญหากับเรากับลูกค้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าตู้รั่วเขาไม่เอาเลยนะคะ คันนี้ก่อนออกมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คช่วงล่าง test drive ทุกอย่างให้คุณลูกค้าก่อนรับรถนะคะ สตาร์ทถึงเลยนะคะ คันนี้ไมล์แค่หนึ่งแสนเอง ไมล์น้อยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในของเขาเอาไปเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่เวอร์ ให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เวอร์แน่นอนนะคะสำหรับข้างในนี้นะคะอ่าด้านข้างนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ด้านข้างไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวอ่านี่ค่ะ ทุกอย่างแหนบตู้ทุกอย่างลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดง ต้องย้ำเลยว่าเป็นเบาะเดิมจากป้ายป้ายแดงนะคะ ดูด้านบนนะคะ ดูเอ่อตัวกระเอ่อมาไอที่บังแดดตัวนี้นะคะเขายังไม่ได้เอาพลาสติกห่อออกเลย เพราะว่าเขาคันนี้ค่ะเขาไม่ได้ไปจ้าง เขาไม่ได้ไปจ้างพนักงานวิ่ง เพราะฉะนั้นเจ้าของกับญาติเขาเนี่ยวิ่งเองพี่น้องเขาทำกันเองนะคะ เวลาขับเขาก็จะค่อนข้างดูแลรถพวกนี้เขาแบบทำมาหากินเขาดูแลรถอย่างดีเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ด้านหน้าจะเป็นเก๊ะ เก๊ะสามารถที่จะเปิดได้นะคะอ่าด้านนี้กับด้านนี้สามารถที่จะเปิดเก็บของได้ที่วางแก้วก็มีแอร์เย็นเพลงเพราะมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัย power นะคะคันนี้พวงมาลัย power นะคะ เครื่องพวกนี้เราใช้ สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วสำหรับตู้บรรทุกแรงกำลังการขับค่อนข้างดี ไม่อืดแน่นอนค่ะ และคันนี้รถมือเดียวแน่นอนนะคะ ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำคันนี้ตู้สวยมากๆ แล้วคุณได้ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ เอาไปเลยค่ะมะเหมี่ยวให้คุณไปเลยราคาพิเศษแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย ลูกค้าท่านใดที่โอนจองโอนเข้าบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะ ย้ำเลยโอนเข้ากฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นไม่ใช่โอนเข้าชื่อบุคคล เพราะว่าโอนเข้าที่กฤษฎาเลย ถ้าค้าขายหรือว่าทำงานประจำใช้เอกสารถ้าทำงานประจำก็ใช้แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ใบรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิป statement ย้อนหลังแค่สามเดือนเท่านั้น ค้าขายก็ใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือว่าพวกบิลนะคะ ขายออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าออนไลน์เราก็สามารถที่จะรับจัดให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าอยากสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อที่มะเหมี่ยว ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ